หล่นหน้าลูกกง ไม่
กินไปเลย
มันไม่ได้นอนมันซื้อของก็เลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กินไปเลย
หล่นหน้าลูกกงเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวมานี่มา กินข้าวแล้ว เทมาอีกหน่อยดิเทมาอีกหน่อยในถุงมัน
หล่นหน้าลูกกงเลย
ลุงก็เมาเหรอ เดินไม่ไหวแล้วใช่ไหม มันชื่ออะไรอ่ะตัวเนี้ย มันมาจากไหนอ่ะ บุญรอด มันผู้หญิงนี่ ใช่ไหม มันเป็นผู้หญิง
นั่นแหละที่รถชนอ่ะ
เออกี่รอบแล้วนี่สองรอบเห็นใครบอกโดนชนสองรอบแล้ว เออเทไปเลยเทไปให้หมดนั่นแหละ
ไม่ในคุกให้แล้ว
อ่า